ครับก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับ ผมนายสุเทพอู่อ้นนะครับ ประธานกรรมาธิการการแรงงาน วันนี้นะครับเนื่องจากมีพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มีความเดือดร้อนนะจะมีการมายื่นหนังสือนะครับ เพื่อที่จะให้แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนในการดำเนินการของทางกระทรวงแรงงาน ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะฮะเดี๋ยวจะให้ผู้ร้องเรียนนะครับได้นำเสนอในรายละเอียดนะครับ เราจะได้ทำการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนดังนั้นเองนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่เคารพรักยิ่งๆนะครับ ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ปัญหาเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเรียนเชิญผู้ร้องเรียนให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนครับ
ครับผมครับคือวันนี้ตัวแทนผู้ประกอบกิจการนะครับได้มาร้องเรียนเกี่ยวกับการที่ กองการจัดหางานของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับ ก็คือว่ากรมการจัดหางานเนี่ยเมื่อก่อน <coughs> การขอ work permit นะครับของ นักธุรกิจชาวต่างชาติเนี่ยนะครับหรือคนต่างด้าวเนี่ยนะครับต้องทำที่ กรมการจัดหางานคราวนี้กรมการจัดหางานเนี่ยออกระเบียบมาว่าการที่จะมาขอ work permit เนี่ยนะครับ นักธุรกิจเนี่ยต้องไปทำที่เขต โดยแบ่งเป็น10เขต10เขตเนี่ยก็คือว่าที่สถานประกอบการตั้งอยู่เนี่ยต้องไปขอตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องไปที่เขตนั้นนะครับฮะ มันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่า แต่ละเขตเนี่ยปกติเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการที่ออก work permit พวกนี้เขาทำ MOU ก็คือทำสามสัญชาติอยู่แล้วแล้วนักธุรกิจเนี่ยพอไปยื่นปั๊บไปต้องต่อคิวแต่ละวันเนี่ยนะครับแต่ละเขตเนี่ยมีจำกัดคิวบางเขตมี150บางเขตมี100นะครับฮะทำให้บางวันเนี่ยพอไปต่อ work permit แล้วปั๊บเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ฮะพอไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งบุคลากรที่อยู่ในแต่ละเขตเนี่ยก็ยังไม่มีความพร้อมนะครับที่จะทำงานประเภทนี้เพราะมันต้องอาศัยความชำนาญเป็นกิจการเฉพาะอย่างมันไม่เหมือนกับการทำ MOU นะครับฮะ ทำให้นักธุรกิจต่างๆเนี่ยเดือดร้อนบางทีเนี่ยต้องวีซ่าต้อง overstay หรือต่อไม่ทันนะครับฮะมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับ ฮะแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับในการที่จะทำงานในประเทศไทยนะครับฮะ ด้วยเหตุนะครับก็เลยว่าอันนี้เป็นเหตุคร่าวๆนะครับ ก็เลยมายื่นที่กรรมาธิการแรงงานในครั้งนี้นะครับเพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยนะครับช่วยทบทวนคำสั่งของ กรมการจัดหางานนะครับเกี่ยวกับการที่ในการยื่นขอ work permit ของชาวต่างชาติเนี่ยนะครับให้เป็นกลับไปที่จุดเดิมนะครับเป็นที่เดียว one stop service เช่นเดิมนะครับนะเพราะการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะรังสรรค์มันจะมีแต่รังแต่ให้ประเทศเนี่ยนะครับประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและขาดความเชื่อมั่นโดยภาพรวมครับผมครับขอประธานขอบคุณมากครับผมครับ
ครับก็นี่ก็คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะที่กรรมาธิการการแรงงานเราจะรับเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขดังนั้นเมื่อถือโอกาสได้มีการพบปะสื่อมวลชนแล้วผมเองในนามของประธานกรรมาธิการการแรงงานนะครับก็จะมีเรื่องฝากสื่อมวลชนด้วยการติดตามด้วยเนื่องจากเราเองนะได้ร่วมกันนะครับลงลายมือชื่อเพื่อที่จะผลักดันแก้ไขนะพรบคุ้มครองแรงงานนะครับที่ขั้นตอนตอนนี้อยู่ในมือของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วพี่น้องประชาชนรอการที่จะบรรจุเข้าไปเพื่อที่ทำการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของค่าจ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการการลาคลอดเกี่ยวกับเรื่องของนะครับวันพักผ่อนประจำปีสิ่งเหล่านี้เป็นพรบที่ก้าวหน้าที่อยากเห็นให้เกิดขึ้นกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่จะต้องได้รับอานิสงส์และเรื่องต่อไปนะฮะที่อยากจะมีการชี้แจงตอนนี้เองนะกรรมาธิการการแรงงานเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องที่ไปทำงานต่างประเทศหรือผีน้อยว่าตอนนี้มีการเดินทางกลับมาแล้วการดูแลในการที่จะพักฟื้นกักกันตัวเนี่ยนะครับขาดมาตรฐานซึ่งเราเองนะต้องมีการติดตามเพราะพี่น้องเหล่านั้นเป็นพี่น้องคนไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศมีการสร้างมูลค่าเพิ่มกลับมายังประเทศไทยปีละหลายๆหมื่นรวมจำนวนแล้วหลักคนที่ไปทำไปหลักแสนวันนั้นตอนนี้เองพี่น้องเหล่านั้นมีความจำเป็นที่จะต้องนะกลับมาประเทศไทยเพื่อที่จะหลบเลี่ยงเรื่องหนีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดที่พวกท่านทราบกันดีแต่มาตรฐานตอนนี้เองนะการดูแลยังไม่เป็นไปที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามนะข่าวสารและแจ้งมาเราจะต้องการมีการผลักดันให้กับพี่น้องประชาชนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับก็ถือโอกาสมีการชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนและทุกท่านได้รับทราบเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายเราจะมีการประชุมเพื่อดำเนินการเพราะเราว่าสิ่งที่ผ่านมาจากการสื่อสารนะครับจากหลายๆท่านเห็นได้ว่านะกลับมาแล้วต้องไปนอนเต็นท์นะการดูแลนะการควบคุมอาจจะไม่ได้มาตรฐานสิ่งเหล่านี้นะครับอยากจะให้สื่อมวลชนช่วยติดตามต่อให้กันด้วยและผมเองก็จะลงพื้นที่ในการติดตามปัญหาเหล่านี้ในช่วงของการปิดสมัยนะครับประชุมเราจะต้องดำเนินการขับเคลื่อนอย่างเร่งด่วนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต้องรับการแก้ไขขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ในส่วนของกรรมาธิการการแรงงานขอบคุณครับ ไปด้านหน้าเลย